สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ DineTOGETHER นะเอ่อเราก็มาพูดในส่วนของการแข่งขันนะครับเอ่ออันนี้น่าจะเป็นส่วนที่สองนะครับผม อ่ามาดูกันนะครับผมว่าส่วนที่สองเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับแบบไหนเนาะ เอาละไปที่คอนเทนต์กันเลยนะครับเออนี่นะเงื่อนไขนะครับผมก็อย่างที่ทราบกันเนาะก็คือเขาจะบอกว่าฉันชอบร้านอาหารที่มีรูปภาพเยอะๆนะครับบนผนังนะเอาละ อ่าตอนนี้นะครับผมผมโหวตไปที่ สิบเอ็ดทับห้าสิบโหวตแล้วนะครับผมเออเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับเขาก็จะสุ่มออกมานะครับเออสุ่มออกมาสองล้านนะครับผมซึ่งไม่ได้แจ้งเราเลยไม่ได้บอกเราเลยนะว่าเป็นร้านของใครแบบไหนนะครับอยู่ๆก็เป็นรูปร้านลอยๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับผมอ่าสิ่งที่ทางระบบเขาจะพิจารณานะครับก็คือเรื่องของความสวยงามของร้านนะครับหนึ่งนะเรื่องของความสวยงามของร้านนะครับสองเอ่อเข้าตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนดเงื่อนไขออกมานะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เมื่อกี้จำกันได้ไหมผมให้ดูก็คือผมโหวตไปแล้ว สิบเอ็ดทับห้าสิบ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะในรอบนี้นะครับผมว่าเป็นยังไงนะผมจะกดโหวตฝั่งขวานะครับผมปุ๊บ อ่าเห็นไหมฝั่งขวาไม่มีรูปพูปาร์ตี้ขึ้น จะเห็นว่าเมื่อกี้นะครับไม่มีรูปพูปาร์ตี้ขึ้นใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้พอเรากดกลับเข้าไปนะครับนี่ จะเห็นว่าผลโหวตนะครับนี่คะแนนโหวตที่เราสามารถโหวตได้เห็นไหมมันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมคือ สิบเอ็ดทับห้าสิบ นะ อ่าแปลว่าการที่เราจะเข้าไปร่วมสนุกนะครับผมเราจะต้องโหวตให้มันถูกต้องกับระบบที่เขาคำนวณด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณชอบร้านไหนคุณก็โหวตร้านนั้นนะต้องโหวตตามระบบของเกมที่กำหนดไว้ด้วยนะครับผมเอ่อถึงจะได้คะแนนนะอ่าเอาละเนี่ยมาดูกันนะครับผมนี่เอียงซ้ายกับขวาใช่ไหมอ่าคิดว่าน่าจะโหวตฝั่งซ้ายนะ ถ้าหากว่าเราโหวตถูกต้องนะครับนี่มันจะมีรูปพูปาร์ตี้ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็รูปหัวใจขึ้นมาด้วยนั่นเองนะถ้าหากว่าเราโหวตถูกต้องนะเออตามเงื่อนไขนี้นะครับผมนี่กดโหวตไปปั๊บอ่ะอันนี้ไม่ใช่เออถ้าเอารูปใส่เยอะๆอย่างนี้แปลว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ไม่ต้องคิดเลยนะ อ่าฝั่งขวาชนะอยู่แล้วเออฝั่งซ้ายชนะอยู่แล้วนะครับผมนี่ เอาละโอเค ไหนดูซิสิบสามทับห้าสิบแล้วนะเราอ่ะ อ่าปึ๊บอ่ะสิบสี่ทับห้าสิบนะครับผมเออ lucky vote นะ อ่า เห็นไหมแต่งร้านสวยนะครับผมแต่มันไม่ใช่เงื่อนไขนะครับเออก็ ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะอ่าเราก็ต้องกดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงห้าสิบนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าพอถึงห้าสิบคะแนนแล้วเนี่ยอ่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็โหวตห้าสิบคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วถ้าเราจะโหวตต่อ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะลองคลิกดูนะ อ่ะเขาก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณโหวตครบแล้วนะครับโหวตเต็มที่แล้วนะอ่ะกด back ไปนะครับผมนี่นะครับเราก็สามารถเคลมได้ใช่ไหมอ่ะก่อนที่เราจะไปกดเคลมนะครับผมเราจะย้อนไปดูกันก่อนนะตอนนี้นะครับผมสายฟ้าผมเนี่ยเหลืออยู่ที่สี่สิบนะครับ สี่สิบทับร้อยนะดูนะว่ามันจะมีผลอะไรนะครับผม อ่ากดเคลมปึ๊บ นะครับนี่ มันจะได้สายฟ้าเพิ่มมาอีกห้าสิบสายฟ้านะครับสำหรับของเราใช่ไหม อ่าไหนกด back ไปนะครับผม อ่าตอนนี้ได้สายฟ้ามา เก้าสิบทับหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมเออ ก็เป็นการตอบแทนนะครับการตอบแทนก็คือเราจะได้สายฟ้าที่มาทำอาหารอยู่ในร้านเราต่อไปนะครับผมอ่าโอเคครับผมเอ่อการโหวตนะครับผมมันไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องของอ่ะตรงตามเงื่อนไขอย่างเดียวมันจะมีเรื่องของหน้าตาของร้านด้วยนะครับเออการจัดแต่งของร้านทั้งหมดนะการตกแต่งโดยรวมของร้านนะครับผมไม่ใช่ว่าใส่แต่อ่าเงื่อนไขของเกมเข้าไปแล้วจะชนะนะครับผมเออเราต้องดูร้านด้วยนะอ่าโต๊ะเป็นยังไงนะครับผมอ่ามีของเยอะไหมเตาเป็นแบบไหนนะครับการจัดลักษณะนะครับผมเอ่อโดยรวมทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีดาว เออคะแนนดาวออกมาให้เราเห็นนะซึ่งเป็นดาวที่มันเป็นทางระบบเนี่ยเขาจัดมาให้นะครับแล้ว อ่าผู้ที่เข้าไปโหวตนะครับผมจะต้องโหวตให้มันตรงสอดคล้องกับระบบเกมที่เขากำหนดมาด้วยนะครับผมถ้าหากว่าเราโหวตไม่ตรงเอ่อสิ่งที่ได้ก็คือ แต้มโหวตเราจะไม่ขึ้นนะครับผมเออเราก็ต้อง อ่ากดโหวตไปเรื่อยๆจนครบห้าสิบโหวตนั่นเองนะครับเออกดโหวตที่ถูกต้องด้วยนะอ่าต้องให้มันตรงกับระบบเกมนะครับผมสรุปเรื่องของการโหวตนะครับผมอ่าจริงๆแล้วเนี่ยทางระบบเกมเนี่ยเขาได้ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออจริงๆแล้วนะได้ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าฝั่งไหนเนี่ย อ่าควรจะได้คะแนนควรจะชนะนะครับผมเออในการโหวตนะส่วนเรานะครับผมเป็นผู้เล่นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาให้เราเข้ามาร่วมสนุกในการโหวตนะครับผมเออไม่ว่าจะโหวตถูกหรือโหวตผิดนะเออแต่ถ้าหากว่าเราโหวตถูกนะครับผมเราจะต้องโหวตถูกให้ครบห้าสิบครั้งนะครับแล้วเราจะสามารถ เคลมของได้หรือว่ารับของได้นั่นเองนะครับผมแล้ว ของรางวัลในการเคลมนะครับของรางวัลในการรับเนี่ยเราก็จะได้สายฟ้ามาอยู่ที่ห้าสิบแต้มนะครับผมเออมันก็ดีนะคือเราจะเอามาเล่นเกมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ